สวัสดีค่ะทุกคน กัปตันฟ้านะคะ ก็วันนี้จะมาพูดในหัวข้อของเทคนิคในการอ่านหนังสือ แล้วก็ทำสรุปในแบบของฟ้าเองนะคะ จะเป็นไงบ้างไปดูกันเลย โอเค ก่อนอื่นก็จะบอกก่อนว่าคลิปนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างหลักๆเนาะ ก็คือ 1 คือการอ่าน 2 ก็คือการทำสรุป แล้วก็ 3 ก็คือการทำโจทย์นั่นเองค่ะ จะเริ่มจากอย่างแรกก่อนเนาะ ก็คือการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเนี่ยจะมี 2 อย่างหลักๆ ที่เป็นทริคก็คืออย่างแรกคือการอ่านจากหลายแหล่งข้อมูล ที่เราใช้เองคืออย่างเช่นการอ่านหนังสือหลายเล่ม หรือว่าการดูวิดีโอจากหลายๆแหล่งทั้งใน YouTube หรือว่าที่เรียนพิเศษอะไรแบบนี้ แล้วก็รูปภาพแล้วก็แผนภาพที่ดีเนี่ยสำคัญมากๆ ในการที่จะทำให้เราทำความเข้าใจกับเรื่องเรื่องนึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็การที่เรียนรู้จากหลายแหล่งข้อมูลเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราเห็นความรู้ในหลายๆด้านมากขึ้น อย่างเช่นตัวเราเองเราเคยเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือเล่มเดียว แล้วก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจในเนื้อหานั้นแล้วอะแบบเนื้อหามันก็มีแค่นี้นี่ เราก็แค่แบบจำให้ได้มันก็จบแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราเคยไปอ่านเล่มอื่นอะนอกเหนือจากเล่มนั้นอะแล้วเราก็ค้นพบว่ามันมีอะไรที่เหมือนแบบเขาพูดความรู้เดียวกันในอีกแง่มุมหนึ่งอะที่หนังสือเล่มแรกมันไม่มี แล้วเราก็กลายเป็นว่าเราเข้าใจมันได้มากขึ้นกว่าที่เราคิดอีก โอเค ก็อันนั้นเป็นข้อแรกเนาะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ก็คือรู้ภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดก่อน เคยเป็นไหมว่าแบบ โดยเฉพาะหัวข้อที่มันมีเนื้อหาที่ซับซ้อนมากๆ แบบอันนี้เป็น subset ของอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อีกทีแบบ อย่างเช่นแบบหัวข้อที่1 1.1.1 1.1.1.2 อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้เราอะสับสนว่าพอเราอ่านไปเรื่อยๆ เราก็จะงงว่าสรุปว่าเราอยู่ตรงไหนของเนื้อหากันแน่ ก็แนะนำว่าอาจจะอ่านจากสารบัญก่อน แบบอ่านแค่ overview คร่าวๆว่าหัวข้อใหญ่หัวข้อย่อยมีอะไรก่อนก็ได้ก่อนที่จะอ่านเนื้อหาจริงๆ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ประจำมากๆ คืออ่านไปด้วยแล้วก็พอสะดุดหัวข้อไหนปุ๊บ เราก็เปิดไปที่หน้าแรก แล้วก็แตกแผนผังไว้จากหัวข้อใหญ่ ก็เหมือนเป็นแบบ mind map ย่อมๆอยู่ในหนังสือเลยตั้งแต่ตอนนั้น เดี๋ยวอาจจะแปะรูปไว้ให้นะคะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกเนาะ ก็อย่างเงี้ย คือแบบ เช่นวิชาแบบสังคมอะไรเงี้ย แบบเรามีเนื้อหาแบบหลายๆหน้าใช่ไหม แล้วแบบตอนแรกหน้า1เป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อเดียว แล้วก็พอหน้าที่2ปุ๊บ เริ่มหัวข้อย่อยที่1แล้ว อ่านไปอีก18หน้าค่ะทุกคน แล้วก็ลืมไปแล้วว่าอยู่ตรงไหนของเนื้อหา ปรากฏว่าหัวข้อใหม่โผล่ขึ้นมา งงว่าอยู่ตรงไหนแล้ว อันเนี้ยการทำ mind map ข้างหน้าก็จะช่วยได้มากๆ การอ่านสารบัญก็ช่วยได้เหมือนกัน โอเค สรุปการอ่านผ่านไป การอ่านมี2อย่างก็คือ 1 คือเรียนรู้จากหลายแหล่งข้อมูล แล้วก็2ก็คือเราต้องรู้ภาพรวมเนื้อหาก่อน ทำให้เราจัดระเบียบข้อมูลในหัวสมองเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นด้วย ต่อมานะคะ คืออย่างที่2ก็คือการทำสรุปแล้ว ในการทำสรุปเนี่ย อย่างแรกก็คือ จะมีการจดสรุปหลังเรียนแต่ละบททันที คืออันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวของเราเองนะ ก็คือว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราจบบทใดบทหนึ่งไปแล้วว่ามันคือช่วงที่เราแบบมีความรู้เต็มร้อยที่สุดอะเกี่ยวกับบทนั้น ซึ่งเราอยากที่จะฟรีซความรู้ในหัวเราอะไว้ให้มันนานๆ เราก็เลยอยากที่จะทำสรุปแต่ละบทอะไปเลยหลังจากที่เรียนเสร็จ ซึ่งตอนเนี้ยหลังจากที่เรากลับมาอ่านอะเราก็สามารถแบบเรียกความรู้ทั้งหมดนะตอนนั้นอะกลับมาเข้ามาในหัวสมองเราได้ใหม่เหมือนเดิม โอเค ต่อมาหัวข้อที่2ของการทำสรุปนะคะ ก็คือเราจะสรุปในภาษาของตัวเอง คือยกตัวอย่างเช่นแบบ สมมุติว่าถ้าเราจะทำสรุปบทหนึ่งอะเราก็จะอ่านให้เข้าใจก่อน แล้วเสร็จปุ๊บพยายามปิดหนังสือ หรือว่าแบบดูหนังสือให้น้อยที่สุดอะระหว่างการทำสรุป แล้วก็สรุปออกมาจากความเข้าใจของเราเองแบบ ตามที่เราเข้าใจ เพราะว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแต่ละคนน่ะไม่ว่าเราจะเรียนเรื่องเดียวกันน่ะเราก็จะมีวิธีการจัดเรียงข้อมูลหรือวิธีการทำความเข้าใจข้อมูลที่มันต่างกันออกไป หลายๆคนก็อาจจะคิดแบบเป็นอีกรูปแบบนึง บางคนก็อาจจะคิดเป็นแผนภาพ บางคนอาจจะคิดเป็นตารางอะไรแบบเนี้ย อยากให้เพื่อนๆน่ะสรุปแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกว่าเข้าใจได้มากที่สุด ต่อมานะคะก็คือ หัวข้อที่3คือ อ่านหลายเล่มแล้วใช่ไหม เราก็จะเอามาเติมในสรุปอันเดิมให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก อย่างเช่นว่าเราอ่านจบเล่มนึงเราก็อาจจะทำสรุปจบไปแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือที่ว่างอยู่ อะไรที่เจอมาจากหนังสือเล่มอื่น หรือว่าเพื่อนบอกอะไรก็ตามอย่างเงี้ย เราก็จะโน้ตรวมไว้ในสรุปอันเดียวเลย เหมือนแบบว่า กองไว้ในสรุปอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายสรุปอันเนี้ยมันก็จะเป็นสรุปที่ดีที่สุด แล้วก็พร้อมแบบความรู้ทั้งหมด พร้อมอ่านเข้าห้องสอบได้เลย ต่อมานะคะ อันที่4แล้วของการทำสรุปเนาะ ก็คือ อันนี้เป็นการทำสรุปแบบพิเศษ แบบไม่เชิงสรุปขนาดนั้น คือมันเป็นสรุปแบบ Q&A คือเราอาจจะอ่านแล้วก็ระหว่างอ่านอะ ถ้ารู้สึกว่าหัวข้อไหนอะ หรือว่าคำไหน หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบ อันเนี้ยแหละ เราจะต้องลืมแน่ๆ หรือว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันงงอะ มันสับสนกัน ในอนาคตเราอาจจะลืมได้ หรือว่าตรงเนี้ยแหละที่ข้อสอบมันจะหลอกเรา เราก็เอามาลิสต์ไว้ในอีกไฟล์หนึ่งที่เป็นแบบคำถามเอาไว้ถามตัวเองแบบเหมือนรีวิวกับตัวเองรอบสุดท้ายก่อนเข้าห้องสอบอีกทีอ่ะ อันเนี้ยก็ดีเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คือหัวข้อที่5ของการทำสรุปคือ flash card อันเนี้ยจะเน้นไปที่แบบ พวกคำศัพท์อย่างเงี้ยแบบชีวะ หรือว่าภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยที่มันแบบศัพท์เยอะๆแบบจำยากๆอะไรเงี้ย การทำ flash card ก็จะช่วยในการจำได้ด้วย แล้วก็ประหยัดเวลาในการทวนด้วยเนาะ อย่างเราใช้แอป Quizlet คือมันจะแบบ สามารถมีวิธีการทวนได้หลายแบบด้วย ก็ ลองไปโหลดดูกันได้แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ทุกคนแค่แบบ5นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ทวนศัพท์ทวนอะไรได้แล้ว อ้อแล้วก็ลืมเล่านะคะในตอน Q&A อ่ะคือตอนแรกเราก็ไม่เคยทำแบบพวก Q&A พวกเนี้ยคือปกติเราก็ทำแค่สรุปธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงที่เราทวนแบบ สังคม บ่อยๆคือแบบอ่านเองด้วยทวนกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย ทวนทุกวันอะแล้วก็แบบเหมือนอ่านไปเราก็รู้สึกว่าเราจำได้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆไม่รู้เคยเป็นไหมนะแต่คือแบบเราเป็นบ่อยมากแบบเราอ่าน แบบไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเอออันนี้ก็จำได้อันนี้ก็จำได้จำได้หมดแล้วแบบเหมือนแบบพอเราเห็นความรู้ที่มันอยู่ใน หนังสืออันเดิมที่เราเคยอ่านอะเราก็จะรู้สึกว่าเราจำได้แล้วแต่ว่าพอไปถึงเวลาทำโจทย์จริงๆหรือว่าแบบพอเพื่อนมาถามคำถามเนี่ยอ่ะ ปรากฏว่าจำไม่ได้ซะงั้น ก็แบบอันเนี้ยมันเลยทำให้เราอะเริ่มมาทำสรุปในแบบของ Q&A มากขึ้นซึ่งมันก็ work แบบอารมณ์เดียวกับการทำโจทย์นั่นแหละเหมือนแบบว่ามีคนคนนึงมาถามเราในจุดที่เราอะน่าจะไม่แม่นแล้วมันก็จะทำให้เรารู้ตัวมากขึ้นว่าเราไม่แม่นตรงไหนเราต้องไปทวนตรงไหน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเนาะ move on มาที่หัวข้อสุดท้ายก็คือโจทย์นั่นเองก็เรารู้สึกว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาการอ่านการทำสรุปการทำโจทย์อะไรเงี้ยทุกอย่างอะคือมันทำไปเพื่อความเข้าใจของเราแล้วก็การจำได้แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ด้วยอันนี้สำคัญมากๆซึ่งการประยุกต์ใช้อะเรารู้สึกว่ามันจะได้จากการทำโจทย์เป็นหลักเลยถ้าต่อให้อ่านมาให้ดีต่อให้อ่านสรุปของเรามาดีมากแค่ไหนก็ตามอะแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกโจทย์อะเราก็ไม่มีทางที่จะทำมันได้แบบ 100% ในห้องสอบอันนี้นะส่วนตัวเราเชื่อแบบนี้เนาะ โอเคค่ะก็มีประมาณนี้ก็อย่าลืมอ่านแล้วก็สรุปแล้วก็อย่าลืมทำโจทย์ด้วย ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาจริงๆแล้วก็เป็นแบบ ความเห็นส่วนตัวเนาะเรารู้สึกว่าแต่ละคนน่ะน่าจะมีแบบวิธีหรือว่าสไตล์ในการอ่านหนังสือที่ต่างกันซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่เราพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นแค่เทคนิคของเราเองคนเดียวเท่านั้นเนาะคะจริงๆแล้วที่พูดไปว่าแล้วแต่คนเนี่ยก็คือว่า จะเผาเพื่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเพื่อนคนนึงคือเขาเรียนเก่งมากทุกคนแบบ เขาเป็นแบบท็อปของระดับชั้นตลอดแบบ แทบจะทุกวิชาเลยอะแล้วเราก็เคยถามว่าเขาอะมีเทคนิคในการเรียนยังไงเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยทำสรุปเลย แบบงงเราก็งงก็คือแบบอันนั้นน่ะมันก็อาจจะเป็นความถนัดของเขาเองคนเดียวก็ได้ที่แบบเขาอะถนัดแบบนี้คือเหมือนเขาบอกว่าเขาอะพยายามอ่านแบบรอบเดียวให้รู้เรื่องแล้วก็อยู่กับแต่ละหน้านานๆจนกว่าจะจำได้ไปเลยอันเนี้ยมันก็แบบเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ว่าแต่ละคนน่ะมันอาจจะมีวิธีการในการเรียนอะแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะต้องหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ทำมันออกมาให้มันดีซึ่งก็อาจจะต้องใช้การลองผิดลองถูกบ้างแบบบางอย่างไม่เหมาะกับเราเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะก็ใครมีอะไรก็คุยกันได้ตลอดนะคะคอมเมนต์มาก็ได้นะหรือว่าทัก IG เรามาก็ได้ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะบ๊ายบาย